ผมก็เลยต้องมาศึกษาเรื่องนี้นะครับจนกระทั่ง คือศึกษาหลังจากที่เกษตรกรดีเด่นเข้าพบนายกแล้วเขาบอกว่าเกษตรแปลงใหญ่นี่แหละคือทางออกของเกษตรกรในการแก้ไขปัญหา
อืม
นะครับผมก็มานั่งไล่เลียงว่ามันเป็นมาอย่างไงเรื่องเกษตรแปลงใหญ่จึงรู้ว่า เราต้องรู้จักเกษตรกรเสียก่อนสิ
อืม
คนไทยมีกี่ล้านคนมิทั้งประเทศ
คนไทยมีตอนนี้มันน่าจะ70 ล้านคน
70 ล้านตัวเลขกลมๆนะ
ค่ะ ค่ะกลมๆเท่าไหร่คะพี่หอม
เป็นเกษตรกรเท่าไหร่รู้ไหม นี่ไงเราต้องรู้เลยรู้จากตรงนี้ครับ
ใช่
เป็นเกษตรกรอยู่8ล้านครัวเรือนเอาตัวเลขกลมๆ8ล้านเศษนะแต่ว่าเอา8ล้านครัวเรือน
อืม
ถ้าครัวเรือนละ5คน8 5 40 40 ล้านคน
ค่ะ 40ล้านคนว้าว
8 5 40 40 ล้านเพราะฉะนั้น30ถึง40ล้านเป็นเกษตรกร
ค่ะ เกือบครึ่งเลยนะพี่หนอม
ถามว่า พื้นที่การเกษตรเรามีทั้งหมดกี่ล้านไร่เราก็ต้องรู้อีก
อ่า
320ล้านไร่นี้คือพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดประเทศไทยเรามี320ล้านไร่ทั้งประเทศทั้งแผนที่ประเทศไทยอ่ะ
อืม
320 เป็นพื้นที่การเกษตรอยู่ประมาณตอนนี้ประมาณสัก120ล้าน
ค่ะ ค่ะ
120ล้านปลูกข้าว60ล้าน เห็นไหม
อืมครึ่งหนึ่งของพื้นที่การเกษตร
ใช่เราก็มาไล่เลียงให้ประชาชนได้เห็นภาพแบบนี้
ค่ะ
นะครับพอเราเห็นภาพเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยเกษตรกร8ล้านครอบครัวประมาณ 30-40 ล้าน
อืม
นะแล้วแต่ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่เฉลี่ยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนตั้ง30ล้าน40ล้านเนี่ยเป็นคนครึ่งหนึ่งของประเทศ
อืม
แล้วปรากฏว่าเกษตรกรมีสถานะเป็นไง
ตอนนี้ก็ลำบากแล้วพี่หนอม
ลำบากยากจนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนครึ่งหนึ่งของประเทศที่เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ยากจน
ยากจน
มีหนี้มีสิน
และประเทศมันจะเดินยังไงอ่ะการรวมกลุ่มกันดีไหม
อืม
ตั้งแต่เมื่อก่อนชาวอีสานคนปักใต้ปลูกข้าวเวลาเขาช่วยกันเกี่ยวข้าวเขาเรียกว่ารวมกลุ่มกันช่วยกันเกี่ยวใช่ไหม
ลงแขก
ลงแขก
ค่ะ
สนุกไหมมิ
สนุกสนานแล้วก็
ถ้าของใครของมันเกี่ยวกันขี้เกียจนะ
โอ้ยก็เดินดูข้าง
แต่ถ้าคนโน้นคนนี้มารวมตัวกันนะลงแขกกันนะ
ข้างไร่ ค่ะ
ทางใต้เรียกว่านาวานวานกันมาช่วยกันเก็บช่วยกันเกี่ยว
แป๊บเดียวเสร็จ
เลี้ยงกันเล็บเดียวเสร็จสนุกไหม
อาหารอร่อยของแซ่บ
ไม่รู้เกี่ยวข้าวไม่รู้แต่ต้มไก่อร่อยอย่างนี้เป็นต้นนะ
<laughs> เมาท์มอยกันด้วยนะคะพี่ถนอมอืม
ใช่ใช่ใช่นี่แหละครับรวมกลุ่มกันเป็นแปลงเล็กๆมาเป็นแปลงใหญ่และวางแผนการผลิตว่าเราจะผลิตอะไร
ค่ะ
พอวางแผนกันเสร็จปั๊บเนี่ยจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ยกระทรวงเกษตรโดยกรมส่งเสริมการเกษตรอันนี้ต้องทำหน้าที่นะ เกษตรตำบลเกษตรอำเภอเนี่ย แล้วต่อไปนี่ผมอยากจะฝากทางท้องถิ่นนะท้องถิ่นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าชาวนาเนี่ยชาวนา4,700,000 ครัวเรือนเนี่ย ปลูกข้าวอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมด 5,300 ตำบล
5,300 ตำบลเป็นตัวเลขที่ ดูค่อนข้างเยอะอยู่นะพี่ถนอม
ใน 5,300 ตำบลเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
มีการปลูกข้าวเนี่ยนะ
โทษที 3,500 ตำบลไม่ใช่ 5,300 3,500 ตำบล
อ๋อค่ะ อืม
คือว่าที่ปลูกข้าว
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในอบต.อบต.ก็หาผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวเรื่องสัตว์เรื่องดินมาช่วยดูแลดีไหม
อืมให้คำแนะนำ
เกษตรก็มาทำแล้วก็รวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่เพราะแปลงใหญ่ปั๊บหนึ่งลดต้นทุนการผลิตได้
ค่ะ
นะครับแล้วเพิ่มผลผลิตได้ แล้วก็เกษตรพาณิชย์เอาไปช่วยขาย
การพัฒนาด้วยสำคัญ
มันทำให้เกิดความแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ
พอเราทำรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่เสร็จปั๊บนะทำไงต่อมีรู้ไหม
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องทำหน้าที่เนี่ย
การตลาด
พาณิชย์จังหวัดอ่ะก็ต้องเอาข้าวเอาผลิตผลการเกษตรไปไงเอาไปช่วยขายให้กับกลุ่มเกษตรกร
อืม กระจายออก
กระจายออกไป
ค่ะ
ทีนี้ไปหาพ่อค้ามาช่วยซื้อใช่ไหมทำไง
อืม
ก็รัฐบาลเขามีอะไร มีพระราชบัญญัติส่งเสริมเกษตรพันธสัญญาปี 2560 มีกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
เพื่อที่อะไรที่จะให้เกษตรกรต่อไปนี้เนี่ยนะจากเดิมเนี่ยต่างคนต่างผลิตต่างคนต่างขาย
ต่างคนต่างทำ
แล้วก็ถูกกดดันถูกกดราคา
อืม ค่ะ
จากพ่อค้าคนกลาง
ขาดทุนสิคะ
หรือสมัยก่อนเนี่ยนะก่อนจะมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีบริษัทที่เขาเลี้ยงไก่เขาเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงกุ้ง
หมูก็มี
เลี้ยงหมูนะครับไปจ้างเกษตรกรเลี้ยงนะครับเกษตรกรก็เลี้ยงร่วมหุ้นกับเขานะเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาตั้งแต่ที่ดินฟาร์มกลายเป็นของบริษัทหมด
ค่ะ เป็นหนี้เป็นสินไปอีก
เกษตรกรกลายเป็นหมดเนื้อหมดตัว
ภาษาอีสานเรียกว่าหลุบทุนนะคะพี่หนอม <laughs> ขาดทุน
ทีนี้พอมีกฎหมายเกษตรพันธสัญญาขึ้นมาปั๊บเนี่ยรัฐเขามีคนกลางเข้ามาดูช่วยมาจับไงผู้ประกอบการธุรกิจการเกษตรมาจับกับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่กลุ่มวิสาหกิจต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผลิตอะไรเขาจะเอาอะไรไปขายให้คุณคุณจะเอาผลิตเอาเมล็ดพันธุ์เอาปุ๋ยเอายาเอาวิชาการมาให้เกษตรกรเป็นคนเลี้ยงดูได้ผลผลิตมาตกลงแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์กัน
อืม ค่ะ ให้คนผลิตได้เจอกับคนที่เขาจะไปขายด้วยเกษตรกร่ได้พบกับผู้ประกอบการด้วยคุยกัน
ใช ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเราเห็น กรอบแนวคิดนโยบายที่เป็นรูปธรรมว่ารัฐบาลกำลังส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมนะ
สนับสนุนด้วย
ทำมาตั้งแต่ปี 59 เนี่ยตั้งเป้าหมายว่า30 ล้านไร่นี่เพิ่งได้สักประมาณสัก
ยังไม่ถึงเป้านะคะยังไม่ถึงเป้าเลย
4 ล้านกว่าไร่ ยังไม่ถึงเป้า
ค่ะ
ยังไม่ถึงเป้าแต่ว่าก็มีเป้าหมายว่าจะทำอย่างเป็นรูปธรรม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรฟังผมอยู่นะว่าถ้าเรายังต้องทำการเกษตรเราต้องไม่ทำเหมือนเดิม เราต้องทำเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่จะต้องทำรูปแบบใหม่แล้วรัฐบาลเขาก็มีนโยบายอยู่แล้วติดต่อเกษตรอำเภอแล้ววันนี้เกษตรอำเภออย่านั่งอยู่ที่อำเภอนะ
อืม ค่ะ
เกษตรต้องไปนั่งอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปนั่งอยู่บ้านเกษตรกรเข้าไปถึงบ้านของพี่น้องเกษตรกรน่ะ
ลงให้ถึง
เหมือนพี่ตำรวจที่มาดูงานเราอยู่ตอนเนี้ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะ
สายตรวจก็ต้องวิ่งกันไปตามตรอกซอกซอยใช่ไหมอย่างเงี้ยชาวบ้านเห็นเขาก็ชื่นใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านก็เห็นก็ชื่นใจช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปัญหาต่างๆทั้งหลายทั้งหมด
รับฟังปัญหาแล้วก็จะได้แก้ได้ตรงจุดนะคะ
ได้ตรงจุดใช่ก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันปัญหามันก็จะแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ในฟังชัดๆนะก็เลยอยากจะตอกย้ำกับคุณผู้ชมว่า
ค่ะ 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 ใช่
ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากความยากจนนะครับเราจะต้องเป็นคนใหม่
อืม
เหมือนกับที่เราจะหลุดพ้นจากปัญหาโควิดตอนนี้เราก็ต้องอยู่แบบวิถีชีวิตที่เรียกว่าปกติใหม่
ใช่ค่ะ
จะกลับไปปกติเก่าเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันตกยุคตกโลกแล้ว
ไม่ได้อืม ค่ะ
เราเป็นเกษตรกรเราก็ต้องเป็นเกษตรกรพันธุ์ใหม่เป็น smart farmer
อืม
นะครับแล้วก็รัฐก็จะต้องช่วยกันกระตุ้นหาทุนมาให้นะครับหาตลาดให้กับพี่น้องประชาชนไม่เช่นนั้นไปได้ออเดอร์ข้าวจากซาอุมาดีใจไปเจรจากับซาอุซาอุบอกจะซื้อข้าวไทยบาสมาติกนะครับกับจากประเทศไทยแล้วถามว่าเกษตรกรจะได้อะไรนอกจากพ่อค้าผู้ส่งออก
ค่ะ เออ อืม
จริงไหม
ใช่ค่ะพี่หนอมถ้าฟังแบบนี้อุ้ยถ้ามีเป็นเกษตรกรอุ้ยอยากปลูกจังเลยอยากขายจังเลยอยากส่งออกจังเลยส่งไปซาอุเลยแต่ทำยังไงปลูกยังไงที่ไหนยังไง
ครับ
ก็จะเป็นคำถามนะคะ
ต้องทำให้ส่วนแบ่งนะครับตกถึงมือเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมและ
อืม ค่ะ
ยุติธรรม
เนี่ยคุณผู้ชมก็
ด้วยเกษตรแปลงใหญ่เกษตรพันธสัญญานะใครที่สนใจเรื่องนี้ก็ไปติดต่อเกษตรอำเภอนะครับได้ทุกที่
ค่ะ ค่ะพี่หนอม
ผมคุยท่านอธิบดี กรมส่งเสริมการเกษตรไว้นะครับ
ค่ะ